สบายดีสบายดีเนาะทุกคน วันนี้มาพบกับน้องตุ๊กในช่อง สาวลาวซำเหนือ Channel สวัสดีเจ้า มื้อนี้ สวัสดีเจ้า มื้อนี้อีน้อง <laughs> อีน้องตุ๊กจะพาทุกคนไป ไปหาอันอ่าหาน้องปินยวนบ้านนาอางเนาะหรือว่าจะไปลินนำจุหนองเนาะเพราะว่ามื้อนี้เขาเจ้าบาง เขาเจ้าอยู่เฮือน เขาเจ้าก็เลยชวนว่าไป อ่าสวนมักนัดซ่านมักนัดหรือสับปะรดนั่นเองเนาะทุกคน อ่าน้องตุ๊กไปหอดหรือว่าไปหอดพุ่นละน้องตุ๊กจะอัดคลิปหรือว่าถ่ายคลิปมาให้ทุกคนได้เบิ่งได้เห็นนำกันเนาะส่วนมื้อนี้น้องตุ๊กมีไลฟ์สดเด้อมีไลฟ์สดตอน เนเฮ้ย <laughs> จะว่าไปไลฟ์สดตอนหนึ่งโมงแล้ว มื้อนี้มีไลฟ์สดอ่าประมาณเจ็ดโมงครึ่งประมาณเจ็ดโมงครึ่งของมื้อนี้เนาะทุกๆวันเสาร์แต่ว่าเสาร์อาทิตย์แล้วน้องตุ๊กต้องขอโทษ พี่ๆ เอฟ ซี เด้อเพราะว่าน้องตุ๊กหันค่าเนาะแบบว่าพี่น้องมายามหรือว่าอ้ายเอ้ยน้องของน้องตุ๊กค่ะนะที่เป็นแบบหลานของแม่ หลานของแม่หั่นนะ เพิ่นมาลิ้นนำอยู่น้อง เพิ่นมาลิ้นนำอยู่น้อง แต่น้องตุ๊กก็บ่ได้ถ่ายคลิปมาให้ทุกคนได้เบิ่งได้เห็นนำกันเนาะมีแต่เอารูปลงทางเฟซส่วนตัวของน้องตุ๊ก เพราะว่าน้องตุ๊กถ่ายคลิปผ่านน้องตุ๊กอยากให้ทุกคน อ่า ลิ้นเฮอม่วนๆโดยที่บ่ต้องห่วงว่าเออมีกล่องมีกล่องอยู่หั้นนะน้องตุ๊กก็เลยว่า น้องตุ๊กก็เลยว่าบ่ได้ บ่ได้อัดคลิปหรือว่าบ่ได้ถ่ายคลิปมาให้ทุกคนได้เบิ่งได้เห็นนำกันเนาะอ่าส่วนมื้อนี้น้องตุ๊กมีไลฟ์สดเด้อ พี่ๆ เอฟ ซี หรือว่ามา <laughs> พูดคุยหรือว่ามาล่มกันเนาะในไลฟ์สดของมื้อนี้เจ็ดโมงครึ่งเด้ออย่าลืมเด้ออ่าส่วนมื้อนี้น้องตุ๊กอ่ะจะออกไปเที่ยว <laughs> ออกไปหาน้องๆอยู่วัด บ้านนาอางเด้อบ่ฮู้ว่าสาวสาวลูกหมีของเฮาจิอยู่บ่เนาะน้องลูกหมี อ่านางเอกสองของน้องตุ๊กจะอยู่บ่เนาะเพราะว่าส่วนมื้อนี้น้องตุ๊กหันสิไปสวนมักนัดบัสซันอันจุน้องๆเขาส่วนย่างไปบ่ฮู้ว่าใกล้หรือบ่ใกล้เนาะน้องตุ๊กบ่เคยไปไห้ของเขาเจ้าจักเถื่อ อืมมีแต่ไอ้จ้อยไปล่ะเขาเจ้าล่ะฝาก ฝากมักนัดมาให้กินเนาะแต่มามื้อนี้อะเขาเจ้าอยู่อยู่บ้านเขาเจ้าบ่ได้ไปว่ายน้ำบ่ได้ไปไปไปหายไปหน้าเนาะเขาก็เลยชวนว่ามื้อนี้ว่างเด้อมาลิ้นนำเด้อเด้อว่าซั่นน้องตุ๊กก็เลยว่าสิออกไปหาเขาเจ้าหน่อยนึงอืม อ่าส่วนมื้อนี้น้องตุ๊กต้องในขี่รถออกไปหาบ้านเขาประมาณห้ากิโลหรอก ห้ากิโล ห้ากิโลเมตร <laughs> ห้ากิโลเมตร ลุกจาก อ่าบ้านน้องตุ๊กไปเลยฮอดอันเฮือนของน้องปิน ก็ประมาณนั้นห้ากิโลเมตร ห้ากิโลเมตรแต่ว่าบ่ฮู้เดี๋ยวนี้ว่าน้องตุ๊กสิเอาอันเดอไปส่วนน้องๆกินเนาะแต่ว่า อืมมื้อนี้มื้อนี้อากาศค่อนข้างที่เป็นแบบฟ้ามืดครึ้มฟ้ามืดครึ้มแล้วก็เฮ็ดเรือน คล้ายๆแบบอยู่ยากอยู่ยากหั้นนะแบบมันร้อนร้อนแบบเอาๆแต่แบบร้อนแบบบ่มีเหงื่ออืม คล้ายๆแบบแดดดำเนาะ <laughs> แดดดำเนาะทุกคน อืม อ่าช่วงนี้อ่าน้องตุ๊กอาจจะตอบคอมเมนต์ช้าหรือลงคลิปช้าเนาะเพราะว่าน้องตุ๊กเฮ็ดเครื่องขายพร้อม อ่าน้องตุ๊กหันยังบ่ได้เงินทาง YouTube ยังบ่ได้เงินทาง YouTube แล้วน้องตุ๊กก็ ย้านบ่มีเงิน ย้านบ่มีเงินแล้วก็ย้านบ่มีเงินนั่นที่จะมาจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตเพราะว่า แต่ละเดือนน้องตุ๊กต้องได้ขอนำอ้ายแล้วก็น้องกับแม่เนาะ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวนี้น้องตุ๊กก็เลยต้องได้หาเงินเพิ่มเติมเพราะว่าช่วงนี้แม่ยังขายแล้วน้องตุ๊กก็แบ่งเวลาแบ่งเวลาส่วนหนึ่งมาเฮ็ดเครื่องขายแล้วก็แบ่งเวลาส่วนหนึ่งไปเฮ็ดคลิปเนาะทุกคนเนาะเฮ็ดคลิปลง YouTube ให้ทุกคนได้เบิ่งได้ติดตามนำกันเนาะส่วนที่ว่าอ่าน้องตุ๊กยัง อ่ารายได้ของน้องตุ๊กที่ทาง YouTube ผ่านมันยังบ่ถึงเกณฑ์ของ YouTube เนาะก็เลยน้องตุ๊กก็เลยยังบ่มีรายได้ที่จะเข้ามาเนอสองเนออันบัญชีของน้องตุ๊กเพราะว่า อ่าพินพินหันน้องตุ๊กหันได้แล้ว พินทาง YouTube หันน้องตุ๊กหัน ได้แล้วแต่ว่าบ่ถึงน้องตุ๊กหันได้ที่แบบ เป็นการยืนยันจากอันบัตรประจำตัวหรือว่าบัตรประชาชนนั่นเองเนาะ น้องตุ๊กยืนยันจากอันบัตรประชาชน อ่าพินที่เป็นซองพินแท้ๆหันน้องตุ๊กยังบ่ได้เนาะแล้วน้องตุ๊กก็ยังบ่เห็นว่าหน้าตาพินที่เป็นซองหันเป็นแนวเด้อเนาะเพราะว่าน้องตุ๊กได้เสิร์ชวิธีที่อูคำบอกว่า ให้เสิร์ชบัตรประจำตัวปึ้มบัญชีอันเด้อเนาะน้องตุ๊กก็เลยมาอันมาเฮ็ดแล้วก็ได้ได้น้องตุ๊กก็ได้มาประมาณ สองสาม เดือนแล้วเนาะแต่ว่าน้องตุ๊กหัน แต่ว่าน้องตุ๊กหันยังมีรายได้ที่ยังบ่ถึงเกณฑ์ยังบ่ถึงเกณฑ์แบบว่า อ่าคน <laughs> คล้ายๆแบบว่ามีคนดูคลิปน้อยและเฮ็ดให้อ่ารายได้ของน้องตุ๊กหันยังบ่ถึงเกณฑ์ของ YouTube ที่จะต้องจ่ายเงินเดือนให้น้องตุ๊กเนาะ น้องตุ๊กก็จะพยายามสู้ต่อไป <laughs> น้องตุ๊กก็จะบ่ยอมแพ้เนาะน้องตุ๊กก็สิเฮ็ดคลิปไปนำขายของไปนำหรือว่าขายเครื่องขายขนมไปนำเนาะถึงว่าน้องตุ๊กอาจจะตอบช้าทุกตอบช้าคอมเมนต์หรือว่าเอาคลิปลงช้าเนาะน้องตุ๊กก็จะพยายามเอาคลิปเอาเอาคลิปแล้วก็ตอบคอมเมนต์ให้ทุกคอมเมนต์เด้อพยายามถ้าว่างตอนใดละสิตอบคอมเมนต์แล้วก็เอาคลิปลงให้เบิ่งเนาะแล้วก็สิถ่ายพยายามถ่ายรูปมาลง เพราะว่าน้องตุ๊กลงคลิปวันละคลิปเนาะแต่ว่าช่วงตอนแลงน้องตุ๊กอาจจะเอารูปลงลงให้ทุกคนได้เบิ่งได้เห็นนำกันเนาะเพราะว่า อ่าอยู่ตลาดจะมีอัน ช่วงนี้จะมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนาะอาหารแบบน่ากินทั้งนั้นเนาะ <laughs> ถ้าบ่แพ้ตัวแมงนี่มีมีหลายแมงแล้วก็มี มีเห็ดมีอันนั้นหลายๆหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนาะแต่อย่าลืมเด้อมื้อนี้เรามีนัดกัน เรามีนัดกันอ่า เจ็ดโมงครึ่งมาลมกันเด้อพี่ๆมาทักทายกันเด้ออย่าเพิ่งลืมน้องตุ๊กเด้อ น้องตุ๊กอ่ะมื้อนี้จะมาทักทายเนาะแต่ว่าต้องขอโทษอาทิตย์แล้วเด้อน้องตุ๊กบ่ได้มาไลฟ์สด มาไลฟ์สดเนาะเพราะว่าอ่าพี่น้องหันมาหามาเล่นนำหลายหลายคนเนาะน้องตุ๊กก็บ่ได้อัดคลิปเพราะว่าน้องตุ๊กหันแบบยุ่งเวียกหลายๆอย่างเนาะเพราะว่าคนมาเล่นเฮือนเราต้องเกี่ยมนี่เกี่ยมนั่นหลายๆอย่างเนาะอีกอย่างมันบ่ได้มาเล่นอยู่เฮือนเราแบบไปเล่นอยู่หนองเราต้องได้หอบเครื่องหอบของ อยู่ อยู่เฮือนไปหนองอีกเนาะน้องตุ๊กก็เลยบ่ได้อัดคลิปเนาะบ่ได้อัดคลิปมาให้ทุกคนได้เบิ่งแต่ว่าก็จะมีรูปหน่อยนึงเอามาให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะแต่ว่าเป็นรูปแบบว่าครอบครัวรูปแบบครอบครัวที่แบบมาเล่นนำแล้วก็ส่วนหลายจะเป็นพี่น้องทางแม่เป็นพี่น้องทางบ้านชำเหนือเนาะเป็นทางจุอ้ายเขยมีอ้ายเขยทั้งหมดเนาะสามสี่เขยเพิ่นว่าเพิ่นมาย่ามแม่เฒ่า <laughs> เพิ่นมาย่ามแม่เฒ่าเนาะแล้วก็พ่อเฒ่าว่าซั่นแล้วก็มีน้องชายอีแม่เนาะแต่ว่าน้องตุ๊กมื้อหน้าน้องตุ๊กอาจจะเฮ็ดคลิปมาให้ทุกคนได้เบิ่งนำกันเนาะว่าพี่น้องทางแม่มีจักคน และพี่น้องทางพ่อมีจักคนเด้อส่วนมื้อนี้น้องตุ๊กว่าอย่าลืมเด้อว่าเรามีนัดกันไลฟ์สดมื้อนี้เนาะ เจ็ดโมงครึ่งเด้อเข้ามาลมกันหลายๆคนเด้อฝากกดไลค์ฝากกดติดตามช่องสาวลาวซำเหนือ Channel เด้อเด้อฝากไว้คนนึงเนาะไว้เนื้อออมอกออมเจอพากคนนั้น <laughs> ใจน้อยๆหุ่นใหญ่ๆตัวใหญ่ๆนี่ใบนำเด้อเด้อ ฝากกดไลค์กดติดตามน้องตุ๊กเด้อเด้อส่วนคลิปนี้น้องตุ๊ก ไปบ้านนาอางก่อนเด้อเดี๋ยวถ่ายคลิปมาให้เบิ่งบ๊ายบาย